สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Game Over นะครับ วันนี้เราจะมากันอีกแล้วในเกม Call of Duty Warzone กันนะครับ เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่มีอัปเดต patch Cold War เข้ามาแจมกันใน Warzone เนี่ยนะครับ ปืนหนึ่งเลยที่เราได้เจอกันทุกตาเลยก็คือ Mac 10 นั่นเอง วันนี้เราเลยลองเอาปืน Mac 10 มาเล่นดูนะครับว่ามันดีจริงหรือเปล่า บอกก่อนเลยว่านี่ขนาดแค่ปืนธรรมดาในเกมที่มัน drop ลงมานะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนไปดูกันเลยเยียบเลย
โน้ตไปไหนอะ
ไปกับสายลมแล้ว มีคนลงลุก
เยียบ
มันมีปืนมันมีปืน
โหได้ขาไอ้เหี้ยตัวมัม
เดี๋ยวจบแล้วนี่
ว่า
โอ้อยู่บ้านตรงข้าม
อย่า อย่าชุบมึงอย่าชุบ มึงอย่าชุบขอร้อง
โอ้เชิด เชี่ยแม่ง มีตัวนึงบ้านได้ถูกตาย
ไปไป โอ้โหแล้วมันรู้ได้อย่างไรว่ากูอยู่ตรงไหน
ไม่
โอ้ยเย่
หูแดงแล้วอยู่จุด
โอ้โหไม่ตายด้วยก่อแตก แม่ เอาใครไอวะเนี่ย
โดนลุม
เกม
ใช่ ใช่สตวนเนอร์
ข้างในยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่
จะกลับไป
เหยียบ
งัดกับมันป่ะ
เอาไหมล่ะ แค้นมันต้องชำระ
แตกแล้ว
บ้านเนี่ย
แก้แค้น
ไปล่อแม่งหน่อยกูหมั่นไส้แม่งว่ะมันอยู่ตรงนั้นอะลุกอยู่3คนเลยข้างหลัง3คนเลย
โดนบีบ
มา
อยู่ในบ้านป่ะ ดาวตัวหนึ่ง ดาวสองตัว
โอ้ยมันโดดลงมาคนนึง นั่นแหละลุกนั่นแหละนั่นแหละ เขาเรียกว่า
ล้างแค้น
พอมา
ไม่โดน
โซนโซเหรอ
นานจังวะ
มีหน้ากากกัน
โอ้ปืน ในทอง ช้าเหลือเกิน
เราเดี๋ยว Loadout ก็มาแล้วมั้งน่ะ
อืม
โอ้โฮเอาอีกแล้ว
ข้างหน้ามีคนในบ้านเฮีย
บ้านที่มีธงเหรอ
ใช่ เฮ้ยบนหัวตัวหนึ่ง อ๋ออยู่บนอากาศ
นี่ ซ่อนอยู่
โอ้มันไม่ตายวะเฮ้ยดุกๆหลังคาดุก
ตาย
โอ๊ยมันมีสไนอีกตัวนึง อยู่หน้าต่างซ้าย ซ้ายสุดดุก
ควันมานะควันมานะ
ยังมีเวลายังมีเวลา
อุ้ยเชี่ย โทษที โอ้โหโอ้โห มาซ้ำซ้ำซ้ำมา
มึงช่วยไปมึงช่วยไปมึงช่วยไป
มีตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน เสียงนอกบ้าน
ตรงนี้ในบ้านมี Satchel อีกอันหนึ่ง อืมข้างบนหลังคา
อยู่ตรงนั้นตรงนั้น
เห็นแล้ว
สี่คนเลยเหรอ
เกราะแตกเกราะแตก
ข้างบนแน่เลย
โอ๊ยระเบิด ตัวนึง หมดที่หมดที่ โอ้ ดีนะมันใช้กิโลไอ้สัส ถ้าเป็นแม็กเทนกูว่าลงไปนอน
ไม่รู้ข้างในนี้มีป่ะ
กูว่ามี ต้องหาทางขึ้นข้างบนก่อน มีสลิงนี่ใช่ไหม
ยิงอยู่ข้างนอก
ตรงไหนวะลืมแล้ว
บันไดอยู่ตรงนี้ขึ้นบันไดแล้ว ที่ยิงจากไหนวะ โดดลงมาแล้ว
คนอยู่ฝั่งนู้นเหรอดุ๊ก
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ไอ้ปื้มระวังขวานะ
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว ไม่รู้ลงไปไหน
เออระวังสไนปื้มระวังสไน
อยู่ใต้เรา
นี่
มีคนอยู่ใต้ตึก
เราต้องวิ่งไปหามันวะ
ระวังใต้ตึกเรามีนะ
นี่กูดักนี่
ไม่มีแล้วอะ
อยู่แถวๆนี้
ไม่รู้มันอยู่ไหน
มันอยู่12 เมตรตรงข้างนอกน่าจะข้างนอกมุมเนี้ย
ถึงอยู่อะดิ
ข้างล่างมั้ง เขาบอกว่านาวาลตมัน
หลังเข้าตุ๊ด แต่ตายแล้วเจ็บเจ็บเจ็บก็แตกก็แตกหลังกู
เชี่ยวมันลุกโดนข้างหลัง
สวยสวยสวย
ครับนะมาปะมีคนข้างหลัง
มันสองคนลุกมาหากูก่อนลุก
สองคนวะ
มันสองคนลุกเรามาอยู่ด้วยกันก่อน มึงตายเดี๋ยวยาก
ดาวตัวหนึ่ง
เฮ้ยลุก
ตีสุดท้ายตีสุดท้ายตีสุดท้าย
กำลังวิ่งไปแล้ว
ซ้ำตัวหนึ่งอีกตัวลงไปแล้ว
ที่ไหนวะ
อยู่ในซากอันนี้เลย
ได้ยินแล้วได้ยิน โอ้ ตายแก่ใจหรือยังพวก
ตั้งใจเล่นก็ได้นี่หว่า
จบแล้วนะครับกับคลิปในวันนี้ผมบอกเลยว่า Mac 10 เนี่ยแม่งดีมากสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ